เป็นที่ชัดเจนแล้วครับว่าแป้งนาโหนดสิ้นท่าถูกจับกุมตัวที่อินโดนีเซีย ทีมข่าวออนไลน์สรุปขั้นตอนการรับตัวกลับประเทศไทยมาให้ฟังแล้วครับ
Bahasa Indonesia? Hah?
ที่เห็นเป็นนาทีแป้งนาโหนดถูกรวบตัวที่อินโดนีเซีย โดยพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเด้งรับทันที ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงยุติธรรม กรมสอบสวนคดีพิเศษ กรมราชทัณฑ์ และสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด วางแผนรับตัวแป้งนาโหนดกลับไทย หลังหลบหนีขณะรักษาตัวในโรงพยาบาล โดยปฏิบัติการรับตัวแป้งนาโหนดจะเริ่มต้นขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายนนี้ ส่งเจ้าหน้าที่บินรับตัว โดยจะใช้เครื่องบินของกองทัพบกจำนวนหนึ่งลำ ออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองไปรับ แต่ยังไม่ชี้ชัดว่าแป้งนาโหนดจะกลับไทยในวันที่ สอง มิถุนายนนี้หรือไม่ เนื่องจากยังต้องดูว่าถูกดำเนินคดีอาญาที่อินโดนีเซียหรือไม่ เนื่องจากมีกระแสข่าวทำร้ายผู้หญิง บางกระแสข่าวเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ซึ่งต้องตรวจสอบกันอีกครั้งหากแป้งนาโหนดเข้าประเทศโดยไม่ถูกต้องเพียงอย่างเดียว ก็จะถูกผลักดันออกนอกประเทศ นั่นหมายความว่าทางการไทยอายัดตัวแป้งนาโหนดกลับไทยได้เร็วที่สุดคือวันที่ สอง มิถุนายนนี้ และเมื่อแป้งนาโหนดถึงไทย ต้องเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย ตรวจสอบประวัติอาชญากรรมที่ยาวเป็นหางว่าว และคดีใหม่ที่ต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอีก ก่อนนำตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ดอนเมือง จากนั้นต้องจับตาว่าเจ้าหน้าที่จะคุมตัวแป้งนาโหนดไปเค้นสอบปากคำที่ไหน ด้านต้นเรื่องอย่างกรมราชทัณฑ์ที่ล่าสุด นายสหการเพชรนรินทร์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ออกโรงยืนยันว่าจะไม่คุมขังตัวแป้งนาโหนดที่เรือนจำจังหวัดนครศรีธรรมราช เพราะต้องคำนึงถึงความปลอดภัย และกำลังพิจารณาใช้เรือนจำความมั่นคงสูงในพื้นที่กรุงเทพ ซึ่งโดยปกติแล้วนักโทษที่หลบหนีนอกจากจะถูกดำเนินคดีอาญาแล้วยังถูกลดประโยชน์หรือจำกัดอิสรภาพมากกว่านักโทษคนอื่นๆ เช่นจำกัดการเยี่ยมญาติ การรับตัวแป้งนาโหนดกลับมามีกระแสหนาหูครับว่าอาจถูกสั่งเก็บ เพราะต้องอย่าลืมว่าระหว่างที่เขาหลบหนีอยู่นั้นได้มีการอัดคลิปเปิดใจถึงสามคลิป ซึ่งคำให้การของเขาจะเป็นกุญแจมัดเอาผิดเจ้าหน้าที่อีกหลายนายหลายหน่วยงาน